ก่อนที่ไปทำงานครับเดี๋ยวผมขอคุยเรื่องสเกลหน่อยแล้วกันนะครับผมในมุมมองของผมนะครับเผื่อว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับ เพื่อนๆน้องๆนะครับ หลายๆท่านด้วยแล้วกันนะครับในมุมมองของผมเนี่ยสเกล มันเหมือนกับ พยัญชนะครับเหมือนก็กอไก่ขอไข่อะไรเงี้ยครับเหมือนมัน อันนี้ในมุมมองของผมนะครับผมไม่ได้ อ้างอิงอะไรนี่คือในแง่คิดของผมเองผมว่ามันก็เหมือนกับ พวกสระพวกพยัญชนะ ของไทยเนี่ยครับสเกลเราก็เรียนรู้เรื่องสเกลเพื่อให้เรารู้ว่า คีย์ไหนมันมีโน้ตอะไรบ้างครับมันอยู่ในหมวดหมู่ตรงไหนไอเนี้ยให้เราได้รู้ว่าเวลาเรา เรียงลำดับ เป็นคีย์แล้วมันเรียงลำดับได้ในรูปแบบไหนได้บ้างครับให้เราได้เรียนรู้ตรงนั้นก็เหมือนกับ ก็ขอไข่ขอไข่ในร้านเนี่ยที่เราเรียนเด็กๆเนี่ยครับ แต่สุดท้ายแล้ว เวลาเราเรียน เวลาเราเรียนภาษาไทยอะครับ แล้วก็ เราเวลาเราเอาไปใช้งานอะเราไม่ได้มาพูดแบบว่า กอไก่ขอไข่ขอขวด ขออาขา กออากาแบบเป็นเราก็ไม่ได้ มามาพูดอะไรแบบนี้ไงครับคือนึกออกไหมครับเราไม่ได้มาเรียงคำอะครับ เอเออีอีเราไม่ได้มาพูดมาสื่อสารแบบเรียงคำใช่ไหมครับก็มันก็เหมือนสเกลครับสเกลก็คือเรารู้ว่า มัน คีย์นี้มีโน้ตอะไรมันเรียงลำดับยังไงแล้วก็มันอยู่ตรงไหนบ้างนะครับในตัวกีตาร์แต่เวลาเราสื่อสารจริงอะ เราต้องสื่อสารออกเป็นคำเป็นประโยคเหมือนกับคำพูดเราเนี่ยครับมันต้องสื่อสารออกแบบนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยครับ เรื่องสเกลอะ การไล่สเกลหรืออะไรก็แล้วแต่พวกนี้มันคือพื้นฐาน พื้นฐานให้เรามีความเข้าใจว่าอ๋อมันเรียงโน้ตแบบนี้นะแบบนี้นะแต่เวลาเราไปใช้งานจริง คือการ รวมคำ คือการเอาโน้ตนู่นโน้ตนี่มารวมกันเป็นวลีหนึ่งอาจจะเป็น โดเรมีโดเรมีเลอาจจะโดเรมีเลหรือว่าก็เป็น C D E B อะไรเงี้ยก็มารวม มารวมเป็นคำนั้นเป็นวลีนะก็มารวมเป็นวลีเพราะฉะนั้นเนี่ยครับ การที่เราจะฝึกสเกลไล่ขึ้นไล่ลงอย่างเดียวเนี่ยมันถามว่าพอไหมผมก็บอกว่ามันไม่พอแล้วก็มันยังใช้ไม่ได้ครับเราต้องฝึกเกี่ยวกับพูดด้วย ไล่สเกลไปแล้วก็ต้องฝึกพูดให้เป็นด้วยนะครับก็คือเหมือนกับ รวบรวมคำให้เป็นแล้วเราก็ต้องรู้ด้วยว่าอย่างภาษาไทย อย่างภาษาไทยเรากินข้าวเราก็ต้องรู้ว่ารอเรือ สระเอาใช่ไหมกอไก่สระอี นอหนูข้าวขอไข่ไม่โทสระอาวอแหวนใช่ไหมเรากินข้าวส่วนเหมือนกันครับ อย่างสเกล อย่างคำเนี้ยคำว่าเรากินข้าวตือดือดื้อเราก็ต้องรู้ว่าถ้าเราเล่นในตัวสเกลนี้สเกล C เราควรจะใช้โน้ตอะไรผสมยังไงใช้โน้ตอะไรบ้างเราก็ต้องรู้แล้วก็คอร์ดที่มันรองรับเป็นคอร์ดอะไรเราก็ต้องคือมันต้องเจาะลึก detail แบบนี้ครับก็คือมันก็ต้องไปทีละนิดทีค่อยๆพูด ค่อยๆผสมคำค่อยๆพูดค่อยๆผสมคำค่อยๆค่อยๆฝึกค่อยๆฝึกวลีไปมันต้องค่อยเป็นค่อยๆไปครับมันจะ ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บมันคงไม่ได้อาจจะเราอาจจะฟัง เขาพูดแบบเร็วๆแล้วก็ เราฟังปุ๊บเราก็พูดตามมันก็ยังพอ ก้อมแก้มไปได้แหละแต่พอจริงๆให้เรามาแกะเป็นคำเป็นคำทีละช้าๆเราเองก็ทำไม่ได้เพราะฉะนั้นเราต้องเริ่มจาก ค่อยๆพูดค่อยๆฝึกค่อยๆเล่นนะค่อยๆทำไปนะเอา โน้ตนี่โน้ตนี่มาผสมกันเป็นคำเป็นวลีเป็นวลีหนึ่งวลีแล้วก็ลองเล่นดู ลองเล่นดูแล้วก็ในจังหวะยังไงมันเป็น timing ในจังหวะท่วงทำนองแบบไหน มันอยู่ใน จังหวะ1 2 3 4ว่า1และ2และ3และ4หรืออะไรอย่างนี้เราก็ต้องไปค่อยๆศึกษาค่อยๆศึกษาแล้วก็ค่อยๆมารวบรวมเป็นคำ นะครับแล้วก็ไปฝึกก็อันนี้ในมุมมองของผมนะอันนี้ก็พูดในคลิปนี้เป็นวิทยาทานแล้วกันนะครับเดี๋ยว ก็ยังไงก็คลิปนี้ ขอตัวไปลาไปก่อนแล้วกันนะยังไงก็ถ้าชื่นชอบก็ฝาก กด Subscribe แล้วก็ฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับก็ยังไงเดี๋ยว ถ้าผมมีมุมมองอะไร ดีๆที่คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆก็เดี๋ยวจะเอามาอัปโหลดลงใหม่แล้วกันนะครับในคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ